สายซิ่งห้ามพลาดนะคะกับ New Ranger XL Street คันนี้ค่ะแทนก็เป็นการพลิกโฉมนะคะในส่วนของกระบะแคปนะคะทรงเตี้ยของเรานะคะ ก็ทางโรงงานนะคะเข้าใจวัยรุ่นสายซิ่งอย่างแท้จริงนะคะ ก็มีการแต่งนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้มาให้เกือบครบคันเลยทีเดียว ถูกใจวัยโจใครบ้างเรามาดูกันค่ะ ว่าคันนี้เราได้แต่งอะไรให้กับเจ้าคันนี้บ้างนะคะ ก็ คันนี้นะคะก็เป็นตัว XL นะคะ ตัวเดิมของเรานะคะ มาแต่งเพิ่มนะคะ เป็นรุ่น New Ranger XL Street นะคะ ในความเป็น Street ตรงนี้นะคะ เพิ่มด้วยกระจังหน้านะคะ เป็นลายใหม่นะคะ สีดำเงาเลยนะคะ ตรงนี้บ่งบอกความเป็นพรีเมียมให้กับ รถกระบะฟอร์ดของเราเลยนะคะ ทุกรุ่นนะคะ ใช้กระจังหน้าแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ มีความพรีเมียมเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ ตัดด้วยนะคะขอบสีแดงนะคะ ในส่วนของตะแกรงด้านหน้าทั้งสองฝั่ง ค่ะ มาพร้อมกับการตกแต่งลวดลายสติกเกอร์นะคะ ทั้งทางด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงแล้วฝากระบะท้ายนะคะ เดี๋ยวพาชมกันนะคะ ก็ในส่วนนี้นะคะก็ เป็นกระบะ พันธุ์แท้ของสายซิ่งเลยจริงๆนะคะ สีนี้นะคะจะเป็นสีใหม่นะคะ ก็ในรุ่นนี้นะคะจะมีสีสีให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สีดำสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ก็ชอบแบบไหน ถูกใจแบบไหนเรามาเลือกชมกันนะคะ ด้านข้างนะคะก็เพิ่มล้อแม็กให้นะคะสำหรับลูกค้า ก็เป็นแม็ก ขอบ 16 นิ้วรมดำให้เลยนะคะ ไม่ถูกใจก็ปัดเปลี่ยนกันได้นะคะ ด้านข้างค่ะ แก้มข้างก็ครอบดำนะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ ตั้งแต่ตัวถังด้านหน้ายาวไปถึง กระบะท้ายด้านหลังเลยค่ะ มาพร้อมกับภายในนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าจอนะคะ ตรงนี้เราให้กันตั้งแต่รุ่นนี้เลยนะคะ ก็เป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะคะ ก็มี ในเรื่องของการ เชื่อมต่อนะคะ สัญญาณมือถือสมาร์ทโฟนได้นะคะ ก็เป็น sync ใหม่ล่าสุดนะคะ มีช่องต่อ USB 2 จุดนะคะลำโพง 6 ตัว แล้วก็มาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ก็พวงมาลัยก็จะเป็นในแบบของ e-pass นะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า control ง่ายนะคะ ไม่ว่ารอบเครื่องต่ำหรือรอบเครื่องสูง พวงมาลัยมีการหน่วงให้ นะคะ ในส่วนของ ห้องแคปโดยสารนะคะ ก็มีความกว้างให้ เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเลย สีนี้น่าจะเป็นสีที่ถูกใจลูกค้าหลายๆคนนะคะ กระบะท้ายนะคะยังคง การันตีในส่วนของการรองรับน้ำหนักที่ 1.3 ตันเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะฝาท้ายนะคะก็จะเป็น ในเรื่องของสติกเกอร์นะคะ ให้ ดูเป็นสปอร์ตสายซิ่งอย่างแท้จริงค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะก็จะมีเฉพาะรุ่นแคปนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ก็จะอยู่ที่ 2.2 ลิตรนะคะ และแรงม้าที่ 160 แรงม้าค่ะ ก็จะมี ในเรื่องของ กุญแจรีโมทให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ให้ 1 ชุดก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะคะ ส่วนเงื่อนไขแคมเปญนะคะ เปิดตัวมาพร้อมกับแคมเปญ ที่น่าจะ ทุกคนที่น่าจะ เอื้อมถึงเลยนะคะ กับการดาวเริ่มต้นที่ 25,500 บาทเท่านั้นเอง ก็ถูกใจใครหลายๆคนก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่ช่องเรรินฟอร์ดใจดีนะคะ ตรงนี้ได้เดี๋ยวเรรินทิ้งช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ID Line นะคะ ไว้กับ ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ ก็ฝากลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับกระบะสายซิ่งคันนี้นะคะ โดนใจใครก็ติดต่อมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ